สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับผม ที่ชาร์จตัวนี้ดียังไงนะครับ คือหนึ่งตัวสามารถเลือกได้ถึงสี่ช่องเลยนะครับผมมีทั้งของ iPhone iPad Samsung Android นะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องนี่วัสดุทำมาจาก ABS นะครับ แข็งแรงนะครับผม คือคุณสมบัติของเขาคือชาร์จเต็มเร็วนะครับ เต็มเร็วกว่าเครื่องชาร์จที่มาพร้อมกับตัวโทรศัพท์เองนะครับผม แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ มีช่องระบายความร้อน มีให้เลือกทั้งหมดอยู่สามสีนะครับ มีอยู่สีฟ้า สีเขียว สีชมพูเข้มนะครับผม หรืออาจจะชาร์จพร้อมกันทั้งสี่ช่องเลยนะครับ ก็ได้นะครับผม อันนี้ผมทดลองชาร์จตัว power bank นะครับ คือชาร์จได้กำลังไฟไม่ตกเลยนะครับผม ผม ผมลอง test มาแล้วนะครับ ก็จะชาร์จของเขาอยู่ปกตินะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องชาร์จที่แถมมาให้นะครับ ของสำหรับของตัวผมเองนะครับ ผมใช้ไอ้ ASUS Zenfone หกอยู่นะครับ อีตัวนี้มันแถมมาพร้อมกับเครื่อง ชาร์จเต็มช้านะครับ เต็มเสร็จไอ้ตัวนี้ร้อนอีก ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมลองใช้เต็มเร็วกว่าประมาณเกือบสองเท่าเลยนะครับผม คือหลายคนก็จะเจอปัญหานะครับ ชาร์จเต็มช้าเครื่องร้อนกว่าจะได้ใช้งานนะครับผม โอเค ยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับผม